สวัสดีค่ะมื้อนี้เราอยู่กับ ป้าจำลองเนาะค่ะป้าจำลองสหายลุงพลนะคะ แม่สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ว่าจังใด
อยากฮู้ เอฟ ซี หลายคนก็อยากฮู้เนาะว่าแม่อยู่ในบ้านกกอกมานี่ อยู่ในบ้านกวดบุญในบ้านกกอกในภูเขาเฮาแถวนี้นี่ แม่เชื่อเรื่องผีผีมีจริงไหม เอฟ ซี ถาม
ผีนะไม่มีจริงลูก ผีมีที่ไหนไม่มีผี วิญญาณนะมีแน่นอน
จังใดแม่คือว่าสั้น
เอา ผีมันไม่มีตัวตนแต่วิญญาณนะมี
เคยเห็นสมอเคยสัมผัสได้บ่แม่
วิญญาณไม่มีใครสัมผัสได้ เพราะว่ามันเป็นวิญญาณที่ล่องลอล่องหนล่องลอย
เชื่ออยู่บ่แม่กับนับถือผีนับหยังจังซี่น่ะเชื่ออยู่บ่บ่
เชื่อ ก็แม่ก็เป็นเป็นผีฟ้าอยู่
ฉันบ่แม่
แม่
<laughs> เอ้า
อุ้ยลูกนี่ตกข่าวเนาะ
จังใดคือแม่คือว่าสั้นคุณแม่คือบ่เล่าให้คุณลูกฟัง
เอ้า ก็นี่ไงจะเล่าให้นี่ไงคุณลูกเอาไม้มาใส่เลยฮะนะไม้ของลูกนะไม้ของตั้งอยู่ชลื
เอามาจัดมา โอ้โห จังใดแม่ คือว่าเป็นผีผ้าเออนั่นแหละจังไดคือว่าเป็นผีผ้าผีหยังไปจังซะ
เอาเจ้ากระถาม เป็นฟีฟ่าบอกสมัยนั้นเนาะ ไม่แม่นสมัยละสามสี่ปีที่ ที่ก่อน ก่อนน้องไอมาบอ เออใช่ก่อนก่อนน้องไอจะมา
จ้ะ
เพราะตอนนั้นยังไม่มีเหตุเกิด เหตุเกิดก็ยังไม่ได้เกิดเนาะ แล้ววันนี้ยายก็ไปไปซ่อนไปซ่อนกุ้งนะ รู้จักซ่อนมาไปซ่อนกุ้งนะเออเออบอกว่าทา
ไปสอนกุ้งเออ เออบ้านเฮาเลยไงจัดมาจัดเต็มแบบบ้านเฮาเลย เออ
เอาบ้านเฮาเลยเนาะ
เออบ้านเฮาเลยเออมันจังละ
เออเขารู้จักบ่
หูจักมันจังระทึกใจ
แม่นต่อ
เราไม่ต้องไอ้ ซับไทยเอาเอาแบบบ้านเฮาเลยแม่
อ่า ไปบ้านเฮาตอนนั้นนะยายไปสอนไปสอนอยู่ห้วยประสานไปน้ำยายผ้าแล้วก็ยายบัวไปสามคนบ่แม่นยายบัวนี่ได้
จ้ะ เออ
ยายบัวคือน้า น้าไพ่เออน้าไพ่น้องของพ่อนะ
จ้ะ
ไปซ่อนแล้ววันนี้ยายก็ล้มบัดนี้ยายนะหกล้มหกล้มในพื้น ก้อนหินทั้งหมดหัวก็แตก มาแล้วยายก็เข้าไปซ่อนเข้าไปซ่อนก็เอามือจกไปในในถ้ำนะนะ จกไปในถ้ำค่ำมามา
อืม
มานอนอยู่เฮือนก็ก็ฝัน ยายนะฝันว่ามีคน มีคนอ่าชอบยาย อ่า มีคนชอบยายยายก็ไม่เอา
อืม
มาชอบอะไรยายก็มีคู่ครองแล้วไม่ใช่ชอบยาย ชอบยายมาก
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ๆอ่า ผู้หญิง
ที่บอกอันที่มาบอกอันว่าชอบยายน่ะบอกเออ
เออชอบยายมากๆแล้วยายก็บอกว่า ทำไมมาชอบค่อยไปไปไปตั้งหลายคน
จ้ะ
ไปสามคนคือมาชอบค่อยผู้เดียวว่านะ
อืม
ชอบเจ้าพ่อเจ้านะอ่า บ่ต้องเว้า แต่ว่าจังใดข้อยก็ชอบเจ้ามันว่าอันนี้โอ้ยข้อยก็บ่เอาเลยเฮ้ยเนาะว่ะแม่ยิงก็แม่ยิงไปสิมาชอบ
เออ เพิ่นแต่งตัวแบบใดแม่
ยายก็ว่า เอาก็แต่งตัวไปซ่อนธรรมดา
บ่อันนั้นคนที่มามาชอบเจ้านะ
อ๋อแต่งตัวว่าคำ
อืม
บ่บ่แต่งตัวบ่แต่งตัวได้
เอ้า บ่แต่งตัวได้จะได้
เป็นเป็นคนสมัยตะกี้สมัยโบราณสมัยที่แบบว่า อันนี้นะ
ใส่เสื้อผ้าแบบโบราณเฮาน่ะบ่
ธรรมดา
ใส่ธรรมดาบ้านเฮาเลยนี่
อืม ธรรมดาบ่ได้มีสีสันหยัง
อ๋อ
ธรรมดายายก็บ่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 เอาดอก
อืม
เออฝันบ่ได้ว่าเป็นตู้เป็นตะละ
อืม
วันนี้ก็เลยกับก็ตัดสินใจบ่เอาบ่เอาแล้วก็ต่อมาก็ไป ไปชนอีเลย
อืม
คำกุ้งนะฮันมันหลายได้ห่วยนะหลายไทยกุ้งนะกุ้งแบบตัวดำๆนะนะ
เออ
ไปช่อนอีกไปช่อนอีกวันนี้ก็พาเดียวไปหลายคนอยู่บัดนี้นะไปนะสิไปป้องเอาป่าวันนี้ชวนมากพัดคนบ้านเฮาพัดเขาอย่าไปอันนั้นป่านะเอาอันนั้นหน้าช็อตนะ
เออ ไป โอ้ ไปสั้นเอาซั่นน่ะบ่
เออยายก็ไปเก็บเออยายก็ไปเก็บบัดนี้ไปหลายคนก็ไปหิวข้าวก็ไปกินข้าวอยู่ในหันบัดนี้กินข้าวไปกินข้าวยามก็กลับมาเออค่ำจะมีก็อ้วยซ่อนกลับขึ้นมาเนาะโซอ้วยซ่อนกลับขึ้นมาแล้วหมู่หมู่ยายผัดฝันว่ามีคนมากินข้าวน้ำลายหลายว่ะมากินข้าวในวงนะเออ
เออ ในผ้าขาวเฮาน่ะบ่
เออแต่บ่บ่มีใครเห็น
อืม
อืมก็เล่าให้เว้าให้เดียวฟังแล้วมันก็บอกว่าโอ๊ยบ่ไปน้ำอีกหรอกบัดนี้มันว่ากันฟันบ่ดีแล้วมันว่านี่เออบ่ไปก็อย่ามึงนอกเดียวก็ไปเดี๋ยวตูไปยายก็ว่าไปอีกอืมบ่ย่านคำมาคำมันกลางเว้นพ่อมึงนี่คือน้ำลายยืดๆใช่ปะ
เราย้านบ่
<laughs> มึงอยากหยังแล้วก็ไปยายก็ไปอีกไปสองคนบัดนี้ไปสองคนยายก็กลับมาก็บ่ได้ฝันเลยแล้วก็กลับมาย่างมาย่างมาก็พลาดจากลมอีกเต็บอีกบัดนี้อ่าแล้วก็มาอยู่บ้านมาอยู่กลับมาค่ำเลยล่ะว่างมืดๆเนี่ยแล้วก็มีมีคนเขาบอกว่ายายเอ้ยอ่าค่อยสิมาฉลองเฮือนเจ้าได้ก็ฉลองนะแม่ว่ะก็มื้อนั้นหายายนะยากเท่าใดยากอันกาแฟไฟนะ
อืม
ยากจนน้ำลายยายนี่ยืดยากเกินนั่นน่ะ
มันเป็นหยังคือกาแฟไฟนี่ล่ะ
โอ้ย
<laughs> เออเอาเข้าใจเออเข้าใจเออ <laughs>
อยากกินเบียร์เออ เอออยากกินเบียร์ อยากจนน้ำลายยายนี่ยืดจนจนเหนียวไป
อยากแฮงเออ
เอออยากแห้งอยากผิดปกติ
เออ
แล้วมักอันมักนัดนี่นะก็เลยไปซื้อมาอ่าทางทางอันน้ำแดงเพิ่นละทางอันนั้นก็พากันฉลองกิน
เออ
น้อยนึงแล้วยายก็ย่างไปอันอันม่องม่องม่องสิบ่ล้มก็ชมควรล้มแล้วไปข้างไปคล้องไปคล้องอ่าเป๋หัวยายเลยฟาดพื้นแล้วก็ล้มนะนี่นะเออล้มนะนี่พอไปล้มอยู่ภูเหล็กไฟก็พอแห้งแล้วแล้วไปล้มอยู่หันก็พอแห้งอยู่มาอยู่มารถมาเข้ายายบาทนี่
เออ
มาเข้ายายเลย
มีความรู้สึกจั่งใดแม่ตอนนั้นน่ะ
ผีตัวนั้น ยังบ่ได้รู้สึกเลย
บ่รู้สึกโต
เออมาเข้ายายยายก็ชักงอกกับแฟนยายนี่ละเป็นคนเอาไปเป่า
คนหลายอยู่บ่แม่ตอนเห็นตอนนั้นน่ะ
โอ้อยู่สองคนแล้วยายก็ก็ให้เขาไปมอเบิ้งไปมอยายอนน่ะนะไปมอยายอนกับมอหมอฟางหมอตาทิพย์นี่
อืม จ้ะ
ไปมอไปมอแล้วเขาบอกว่าโอ้ยมีผีตัวหนึ่งนำนำยายลองมาแต่ห้วยประสานพุนเดอร์ผีอันนั้นนะหูหนวกตาบอดว่ะแต่เพิ่นอยากเข้ามาอยู่กับยายลอง
อืม
ยายลองสิรับเอาบ่คำบ่รับเอานะสิเอาผัวเพิ่นไปว่าซาน
สิเอาบ่ได้เอาพ่อใหญ่ถานี่
เออสิไปอยู่นำ
เออ
อืมโอ้ยบ่ได้แล้วว่าสิเอาไปอยู่นำคะแม่นเจ้ารับคอยเข้ามาอยู่ในเฮือนน่ะอามาอยู่นำน่ะคอยสิบ่เฮ็ดใส่ผัวเจ้าว่ะ
จ้ะ
อ่าคอยสิมาอยู่นำเจ้ามาพาเจ้าสร้างมามาพาเจ้าอันหาเงินหาทองว่าซั่นก็เลยไปถึงถึงอ่ามื้อนั้นนะเขาก็เป็นหมอยาวเนาะเขาเป็นอันแบบว่าฟ้อนผีผ้าหนาอยู่ในบ้านเฮานะก็เขาสวิเขาป้าโทนนี่ล่ะกลางเต้นทื่นขึ้นลักผ้าเดียวคุ้มล่ะมื้อนั้นน่ะ
อยู่หม้องใดแม่ที่เพิ่นนั่น
เอาก็อยู่เฮือนยาชนหั่นแหละเนาะ
โอ้
อ่าผ้าเดียวคุ้มกับหมอยาวก็ตั้งหลายหมอเป็นสี่ห้าหมอผู้
จ้ะ
หญ้าเย็นหญ้าย้อนบ่แพ้เขาออกมาคุมนะ
จ้ะ
คุมไปแล้วแต่ยายบ่ได้อยู่ได้
เออ
เออกลางคืนนะยายบ่มายายว่าบ่ไปดอกยายว่าเนี่ยเขาก็มานำเขาก็เอิ้นว่าให้ยายลองคือบ่ลงมาเขาว่าเราถ้าอยากพอนะบ่ไปดอกไปแล้วมันลำบากใจว่าว่าแล้วก็อยู่มาอยู่มายายก็ย่างมาซื้อของมาซื้อของพัดเขาก็ล่ำอยู่ฝั่งพี่เนาะยายก็ซื้อของฝั่งนั้นบ้านได้ได้ได้ยินเสียงกองเสียงแคนยายรถให้หุยหุยเขาว่าให้
เออ อันนี้น่ะข้อยเคยได้ยินแม่อุ่นเว้าอยู่เดะ
เออ
โตไปถามเบิ่งเลาว่า
เออ เออ
มีอีหลีบ่แม่ เออ เลาว่ามันย่างไห้มาเลยเลาว่า
ให้มาหุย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 มาฮอดหยุดจัก
คือจั่งใดจั่งอยากไห้นะ
ยายก็ลำ จักบ่ฮู้จักบ่ได้ให้
ไห้เองซื่อซื่อนี่ บ่ บ่รู้สึกตัว
เจ้าของนะบ่ได้ให้เออ
อืม
เขาบอกว่าผู้ยายลองคือให้ชูไปเบิ่งนู่นว่าซั่นคือให้หุยหุยแท้ว่า
เออ
ให้แล้วก็มาฮอดอันฟังที่เขาเต้นหมอลำหมอลำผีฟ้านะ
จ้ะ
เขาลำอยู่ยายก็ลำอัตโนมัติลำมาแต่พูดเลยฟ้อนมาแต่พูดเลยเล่นเต้นเล่นเต้นเล่นเต้นมาแต่พูดเขาว่ามามาฮอดท่านก็ให้จนโอ้ยโอ้ยโอ้ยเขาก็เลยเอาคันห้าเอาคันพี่ชังมาอ้อนมายอมเออคันเจ้าอยากมาก็มาอยู่นำยายลองก็อย่ามาเฮ็ดใจยายลองมารักจงรักษายายลองคันสั้นนะยายลองบ่ให้อยู่ มาอ้อนมายอมนะอ้าวคันหกคันห้าคันเจ็ดคันแปดก็
อืม
เขาก็เอาดอกไม้เอาชิ้นเอาเชือกมาให้ยายใส่โดยที่ไม่รู้ตัวยายก็เข้าไปลำเบิดมือแล้วเมื่อหันน่ะลำกับเขานะทั้งลำทั้งให้เขาว่าลำไปก็ให้ไปเจ้าน่ะเจ้าบุหูจักบ่ว่า แล้วก็หูก็อื้อเวลาเขาถามก็ พีพีที่มาอยู่นำพีหูนวก
โอ้
เขาก็เลยประสาน เวรกรรมประสานกับประสานบ่ได้เป้เอ้ยเขาเว้าให้ยายฟังแต่ยายยังบ่รู้ตัวหรอก
โอ้ยผีกับผีหูหนวก
เออพี่ก็หูหนวกเจ้าไปถามยายอุ่นอีกเด้อ
ว่าสิ ว่าว่าสิบ่หัว
เออ ก็รู้เรื่องแต่ว่าต้องใช้ภาษาใบ้
โอ้
นะแต่คนอื่นน่ะ บ่ฮู้น้ำเฮาน่ะนะเออแต่ว่าสำหรับ
จ้ะ เลยได้รับเอาเพิ่นอยู่บ่แม่มัน
ก็ได้รับเท่าคือมือนี่ละอัญญาบ่รับได้ได้พระชิฮักคอผัวไปจำเจว
โอ้
เป็นหัวกันเลย
<laughs> ย่านเพิ่นมาเอาผัวมา
เออตอนอันฮานาถามแม่ทอนนะมันถ้าเห็นยายนะ
มันบอก
เออแล้วสัมภาษณ์แม่ทอนโลด
นั่นแล้วเดี๋ยวต้องจัด
ว่าพีหูนวกอะนะทอน
ฮะ
ตะกี้เคยเชื่ออยู่บ่เรื่องนี้นะแม่
ว่าพีหูนวกที่มาเข้าเป็นมอเยานะนะพะทุอันนี้กัน
โอ้โอ้ โอ้พี่เป้ว่าเดือนนึงเต็มเต็มเลยควักก็จนเมื่อยน้ำลาว
เดือนหนึ่ง
เป็นหยัง
ว่าไปสัมภาษณ์
พี่หูนัว
งวกว่าทั้งพี่ก่อน <laughs> ผู้สัมผัสอาจากไหน
ก็รถมาใบว่าจากได้หยังบอก อีหยังแบบนี้นะคอยบอรู้เรื่องคอยบอกว่าแบบ ว่าตายแล้วคอยสิบรู้ภาษาเจ้าจังไดพีอันนี้คอยก็ว่างใช่นะ จนสี่หาทุ่มแม้จนมันออกมือนอนจังได้เมือมือไม่ก็มาอีกจนเป็นอาทิตย์พาเราไปปวดนะพี่น้องเอ้ยอย่าลองนะ
ผีน่ะบ่เมื่อเองเลยบ่
บ่มือออกแล้วก็สลูดออกสลูดข่าววันพระแห่งมาแต่บ่ายสองบ่ายสามจนหัวที่ทุ่มพี่เป้เว้ย
บ่เมื่อ
อีหลีควายนะจนแบบว่านะพี่หูหนวกคนบ่ค่อยเป็น
ค่อยแน่ยายนะทำแล้วเป็นบ้าค่ะวะ
จนได้พาไปอันหาอัน ปูยวน
เนี่ย
ปูนั่นนะแล้วเป็นหลานของหลวงปู่ลิ้น
อืม
และเรานับถือเนาะเราก็เลยใส่วิชาปัวปัวคนไงก็เลยพาไปหาแตงคันหาไปจังได้อยู่ซุมือนี่แหละพี่เป้เอ้ย แล้วก็ไปหาไปหาอาจารย์ร้ายอีกเลยปะทะกันส่ง
หาอาจารย์ลายพ่อ
สองอาจารย์
เออก็เลยอยู่ซ้ำนี่แหละพี่เป้เอ้ยบ่แม่นพ่อด้ามได้
แต่ว่าพวกค่อยพอดาม ค่อยหูจักเลยคนนั่นเดี๋ยวนี้นำมาแบบใด
ว้าติ
เออ
บ่ธรรมดาเด้
เบิ่งแน่นัดชิว
อัน เดือนสี่เขาล้ำพี่หมอนะ
อ่าฮ
มาเลย
ฮะฮะเดี๋ยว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 
เดือนสี่นะเพิ่นมาเนาะเพิ่นพวกยายาเขาสิลงพี่หมอกันเนาะเดือนสี่ถึงสามคำสี่คำเขาสิล้ำ
อาจารย์ไหนนะ เดือนสี่คืออันเมษาแบบนี้นะบ่
เออเขาสิเลี้ยงพี่หมอกันนะ
โอ้ ก่อนสงกรานต์หรือหลังสงกรานต์
คอย ก่อน
ก่อนสงกรานต์
อืม
นั่น
มานี่เพิ่นคอยว่า
กลางเว้นหรือกลางคืนยาย
เอาเว้นทั้งกลางคืน
เขาลงตอนบ่าย
สองมือแล้ววะ
เออเขาสิลงช่วงเย็นไงแล้วก็เล่นมือนึงแล้วก็ยาเนาะบัดนี้ คอยว่าเมื่อคืนยายลองคือลงมาลงมาตั้งกลางคืนบอก
บ่
ตอนเช้าเพิ่นลงมานะพี่เป้เพิ่นได้ยินเสียงกองเสียงปีแล้วก็ไห้มาแล้วบัดนี้คอยเลยว่าเฮ็ดหยังเนาะคอยว่าไปหาคันหามาให้ยายลองคอยว่าคันบ่หาคันหาน่ะมันสิบ่เป็นไงคอยเลยไปแต่งคันหามาคอยก็เลยเอายายเจ้าอยากได้แม่หมอผู้ใดก็เลือกเอา
เพิ่นก็เชื่ออยู่บ่
พอเจอคันอยู่แบบนี้ เพิ่นหาแม่เพิ่นมาเห็นหนนะ
เออ
แม่ครูก็มีหาหกแม่เนาะมันก็ไปแนะนำมาสิเลือกเอาไผโอ้ก็สิเลือกได้เนาะเกือบเที่ยง แล้ว
มันบ่
เป็น
ก็ลำก็ไม่ได้สนใจผู้ใดได้พี่เป้ตามประเสียพีหูหนวกนะ
ลง มันบ่ลง พี่นะมันบ่ลง
ข้อยบ่ได้ยินบ่
โอ้ยจักไป
มันบ่ได้ยิน
โอ้
สั่งแล้วค่อยกับคำบ่ได้หุ้งว่าตุ
ตอนนั้นน่ะจะร้องหูบ่ได้ยินอย่างเลย
บ่ได้หุ้งว่าเจ้าของนี่เป็นหยังเจ้าเข้าใจบ่
โอ้
มันมาประทับร่างคนละคอยบ่ฮู้เมื่อเลยว่าไปมึนตึ๊บ
แล้วการเพิ่นลำมันก็บ่ได้ฟังผู้ใดเอาไป ก่อน ก่อนแล้วว่าสมสลามันหูหนวกอีก ก่อนแล้ว ไปกันแบบภาษาไปก็ไม่ได้เนาะเอ้า
ให้
ยู่ไปใส่เลยเอ้านี่คนนี้คนนี้ของวางช่วยกันนั่งแล้วก็เอาอยู่หันแล้วให้อยู่หัน
จบเลย
แม่เขาก็เลยลามบอกเนาะว่า
มันเป็นไปพี่สั่งวะ มันไปมันถ่ายอยู่นี่มันคือไปฮอดพูดวะ
แล้วเพิ่นยับมาเลยขนาดทางยับมาท่านก็ยับมาตาม
โอ้พี่เป้เอ้ยหนูหลด
ยับมาก็ยับมาได้หมด
ก็เลยว่าขันมาดีนะให้ยู่น้ำให้ปกปักรักษาเพิ่นเด้อก็เลยวางสิเนาะขันมาแบบเฮ็ดให้แบบเป็นหันเป็นนี่นะสิบ่รับมันก็ยอมรับมันก็เลยก้มเอาแม่เลยบาดนี้ก็ก้มเอาแม่แล้วก็บ่ได้พอแม่เขารับแล้วแม่เขาสอนก็มันก็ยังบอกหูเมื่ออยู่โอ้ยจะเป็นจังได
เต็มกล้อง เพิ่นนี่ตัววาสนา
แล้วก็ต่อมาต่อมาก็เหตุเกิดเนาะเหตุเกิดว่าน้องชมพู่นี่
อืม
เฮีย
อืม
เออ เฮีย เขาน้องไอ้ก็เริ่มเข้ามาตอนนั้นก็ยายก็ไปโกนมันเชยบ่ได้หัวชาน้ำปลาถอนแ
เออ
ตอนนั้นบ่จัก
ต่ปลาถอนเอาไปก้อนไปก้อนกับแม่ดอนนะ
ขึ้นภูนะขึ้นภูกับน้องไอ้นะจะลงไปฉีดยาหย่าอยู่ตอนนั้นน่ะ
ขึ้นภูน่ะ ยายลงก็ไปฉีดยายามันอ่องกล้องเลยเติ้นเลย
ครอบ ครอบผีหูหนวก <laughs> เจ้าก็เลยหูหนวกตาบอดบ่ได้ยินข่าวหยังว่าซั่นซะ
ไม่ได้ยินข่าวอย่างเลยเออแล้วก็มาเนาะถอน
เออ อืมโอ้
มา
อันหันอัน อันช่วงผีนี่คืออันนะช่วงอันนะ
ยัง
ก่อนน้องไอสิมา
โอ้ค่ะ
ชอบตำ ตำบักหุ่ง
อืม อ่า
พีนะมันข่าวก่อนช่วงก่อน
ก่อน
ปีกายนี่ แล้วก็มาเลี้ยงผียายรองก็ได้มาลง
สุปีบ่
โอ้ยยายลง
เพิ่งปีกายนี่มันมาน่ะ
บ่อันอันที่ว่าอันเพิ่นเลี้ยงผีนี่สุปีบ่แม่
ทุกปี
บ่บ่แม่นชมตำถอนบ่แม่น
โอ้เนาะแม่ มีตอนต่อไปอยู่บ่แม่
มีเยอะแยะ
เนาะเดี๋ยวเขาเล่ากันอีกเทื่อนึงเนาะแม่เนาะขอบคุณแม่หลายๆเด้อ <laughs> ค่ะสวัสดีค่ะ จักว่าสิเป็นตาย่าหรือเป็นตาหัวพี่น้องเอ้ย
ไม่ตอนนั้นเรามาโรงเรียนน่ะเรามาเลี้ยงโรงเรียนน่ะมาเลี้ยงอาจารย์
ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ